ผม Akangee จากเพจ Mahaheng ประกันภัยครับ เวลาเราขับรถทางไกลครับ เคยสังเกตไหมครับว่าฝั่งรถตรงข้ามของเราครับ มีการครับกระพริบไฟสูงครับ โดยเฉพาะครับรถ10ล้อครับ บางทีครับกระพริบไฟสูงด้วย แล้วก็ ตบไฟเลี้ยวซ้าย ตบไฟเลี้ยวขวาครับ มันหมายความว่าไงครับสำหรับคนที่ขับทางไกลบ่อยๆครับ ก็จะมีการเข้าใจกันนะครับ เป็นโค้ดกันครับ ถ้าเกิดว่าเขาอะครับ บางทีอะครับเขาส่องไฟเพราะว่าเขาต้องการที่จะแซงครับเขาก็เลยส่งไฟสูงครับ แต่โดยทั่วไปแล้วครับ โดยเฉพาะ10ล้อที่ส่งไฟครับ แบบนี้ครับ เป็นการเตือนฝั่งของเราครับ ให้เรารับทราบว่าข้างหน้าครับ จะมีการตั้งด่านครับ ให้เราครับ ชะลอความเร็วลงหรือว่าไม่ควรแซงครับ แซงขวา หรือว่าขับอยู่แช่เลนขวาแบบนี้ครับ อย่างไรครับ การปฏิบัติตามกฎจราจรครับเป็นสิ่งสำคัญครับ เพราะว่าเวลาเราโดนจับครับ เราก็จะมีอารมณ์ไม่ดีครับ แล้วก็มีความคิดลบกับทางตำรวจเจ้าหน้าที่แบบนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราครับปฏิบัติตามกฎจราจรครับ ก็ไม่ต้องไปกังวลครับ เรื่องของการขับรถเร็วหรือว่าการทำผิดกฎจราจรครับผม มีข้อสงสัยครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ในเพจ Facebook Mahaheng ประกันภัยครับ พิมพ์ Mahaheng ภาษาอังกฤษ เว้นวรรคประกันภัยภาษาไทยขอบคุณครับ